อู้ กว่าจะได้กิน <laughs> กากหมูก็ยังเหลืออยู่เนาะ กว่าจะได้กิน แต่ละมื้อแต่ละวัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปีย ชีวิต in Norway นะคะ เหมือนเดิมเนาะ มาหิวแล้ว วันนี้ก็ได้กุ้งสะดุ้งแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็แหนมนะคะ แหนม ผักเหมือนเดิมนะคะ กว่าจะได้กินเนาะ โอ้ย ไม่ลำลีลำไรเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ หิว เอา ลืมน้ำ ลืมน้ำ โอ้ย กินอะไรก็ตามอะ ขาดกระดาษไม่ได้ มาเช็ดไม้เช็ดมือเช็ดปากเนาะ กุ้ง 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 โอ้โห เวลาไปเร็วมาก หอม เข้ากัน เข้ากัน อร่อย กินกุ้งก่อน เดี๋ยวจะอิ่ม เดี๋ยวจะไม่ได้กินกุ้ง <laughs> แซ่บ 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 มาเด้อ หาอะไรกินด้วยกันนะคะ แซ่บ อืม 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 แหนม โอ้เผ็ด เผ็ด กระสุดกระซัด มาจ้า กินของคาวแล้วก็กินของหวานเนาะจ้า โอ้ กลัวคลิปจะยาวจ้ารีบๆตัดๆต่อๆรีบกินเนาะจ้ากินแข่งกับเวลานะเนี่ย โอ้ยเนาะ ลืมไปว่าเราใช้ไมค์อยู่เราก็พูดเสียงดังๆเนาะ กำลังหัดใช้ไมค์นะคะ วันนี้วันหยุดอู้ผมกระทรงกระเซิงหมดเลย มาจ้าเหมือนเดิมนะคะ ลูกพลับลูกพลับโอ้เห็นประเทศอื่นเขาเนาะ ปลูกลูกพลับได้กินกันเนาะโอ้ยเนาะ อันนี้กรอบหวานเหมือนเดิม แต่ว่าบางคนเขาชอบกินแบบนิ่มๆเนาะมันฉ่ำหวานนะ อันนี้กรอบ แก้เผ็ดได้ดีมาก ลูกละ10นะคะ ถ้าว่ายังแพงก็ลูกละ25เนาะจ้ะ ลดราคา วันนี้มืดจ้ะ ข้างนอกก็ ใบไม้ร่วงจะหมดละจ้ะ กินข้าวไปก็นั่งชมวิวไป วันนี้มืดจ้ะ ดูใบไม้ เนี่ยช่วงหน้า เข้าหน้าหนาวก็จะมืดอยู่อย่างนี้แหละจ้ะ โอ้ยออกมาแล้วก็คิดถึงใครบางคน จ้ะ นี่แหละจ้ะหน้าหนาวเนาะ ก็จะมืดครึ้มแบบนี้นะคะ ทั้งวันเนาะ วันนี้ก็จุดเตาผิงนะจ๊ะเพราะอากาศก็แค่4นะคะ บางวันอาจจะลบถึง 2-3 เนาะช่วงนี้เนาะ หวาน มัน รสชาติก็ ครึ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ครึ่ง มันจะไปลักษณะผลไม้ไทยก็คือละมุดเนาะละมุด เนี่ย ละมุดลูกจันนะคะละมุดลูกจันเนาะ คลิปนี้ก็จะยาวนิดหน่อยนะคะ กินโชว์เนาะกินโชว์ ทำคลิปสั้นแต่จะเป็น คลิปปกติก็จะเป็นคลิปกินนะคะถ้าเป็นคลิป short คลิปสั้นนี่แหละจะเป็นการออกกำลังกายเนาะสับเปลี่ยนกันไปนี่คือชีวิต วันหยุดเนาะใจก็จะมีกินแล้วก็ออกกำลังกายเนาะ กินเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ว่าการออกกำลังกายของเราจะ สุขภาพดี แต่ละวันเนาะก็ สับเปลี่ยนกันไปเนาะทั้งกินทั้งออกกำลังกายมาต้องคู่กันอยู่แล้วเนาะกินแล้วนอนก็ไม่ไหวเนาะทุกคนนะ ค่ะขออนุญาตลงเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอให้ทุกคน มีแต่วันดีๆนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเนาะ